ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหพี่เล็กซี่มันเป็นการตอกย้ำความฟินกันอีกแล้วใช่ค่ะหลังจากที่แฟนคอนหลายๆคนได้เห็นแล้วน้องปอนกับน้องภูวินเนี่ยเขาเสิร์ฟกันอย่างที่เรียกว่าโอ้ ฟินจังเลยนะพี่เล็กซี่ล่าสุดค่ะส่งต่อความจิ้นกันต่อกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีสติหน่อยคุณธีร์นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่เขาตั้งใจและตั้งหน้าตั้งตาถ่ายทำนะในที่สุดค่ะก็ได้คิวในการ on air ในซีรีส์เรื่องนี้มีสติหน่อยคุณธีร์ค่ะเป็นเรื่องราวของทีนะคะรับบทโดยน้องปอนเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมลูกชายคนโตของมาเฟียเก่าแล้วก็ละทิ้งอดีตที่เคยค้าอาวุธมาทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำหอมและก็เครื่องประดับแบรนด์อาเซนีนะคะแต่ดันเกิดเหตุการณ์และความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อคุณทีชอบอารันอารันรับบทโดยน้องแซนต้าค่ะนายแบบคนสนิทของพีทที่รับบทโดยน้องภูวินเนี่ยแหละค่ะช่างภาพฟรีแลนซ์ชื่อดังที่มาถ่ายแบบให้กับน้ำหอมคอลเลกชันใหม่นี้ เริ่มตื่นเต้นแล้วใช่ไหมล่ะตัวละครเริ่มนะตัวละครกำลังดำเนินไปแล้วคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะก็คนที่มีความสุขอยู่เงียบๆใช้ชีวิตแบบ introvert แต่กำลังจะถูกทำลายตลอดกาลเพราะว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นต้องเป็นอาจารย์ค่ะในการสอนวิชาจีบ ให้กับคุณทีแต่กลับโดนจีบเองแบบเล่นใหญ่ราวกับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหญ่แห่งการจีบบนโลกใบนี้เรื่องราวความรักนะที่ทำให้พีทอยากจะตะโกนออกมาว่ามีสติหน่อยคุณธีร์จะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้เลยซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะออกอากาศทุกวันเสาร์ช่วงเวลา 20:30 น.ตอนแรกนะวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะเชื่อแน่ว่าค่ะหลายๆคนเนี่ยรอติดตามแล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับตัวยงของน้องปอนกับน้องภูวินเนี่ยนะคะรีมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วว่าวันที่ 15 เจอกันนะคะคืนวันเสาร์เป็นอีกหนึ่งคืนค่ะที่มีซีรีส์หลายๆเรื่องให้เราได้ดูในทุกๆช่องด้วยเป็นช่วงเวลาใกล้กันประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มประมาณนี้นะคะเราก็จะได้ดูซีรีส์วายหรือว่าซีรีส์หลากหลายแนวค่ะและเป็นช่วงเวลาเดียวกันหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูเปลี่ยนช่องไม่ได้เลยนะคะเลื่อนช่องไปช่องนี้ก็อยากดูช่องนี้ก็อยากดูเอาเป็นว่าค่ะบางช่องดูสดบางช่องสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยแต่เรื่องนี้นะคะมีสติหน่อยคุณธีร์ดูสดได้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางช่องนี่เลยค่ะทาง GMM นะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะว่ายังตราตรึงกับแฟนคอนที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่โอ้โหหนูตาตึงนะคะไม่เป็นไรก็คือต้องบอกว่า สามารถดูในโซเชียลได้เรื่องของแฟนคอนนะคะแต่ถ้าซีรีส์เนี่ยมีสติหน่อยคุณธีร์เนี่ยสามารถดูได้วันที่ 15 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะก็แล้วมาเล่ากันใหม่อีกทีหนึ่งว่าสนุกสนานแค่ไหนชื่นชอบอย่างไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ผู้ชมเนี่ยได้สะท้อนให้เห็นด้วยว่าซีรีส์ออกมาแล้วเป็นอย่างไรทิศทางนะคะความชอบของนักแสดงความชอบของคนดูและนักแสดงที่เล่นเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นแล้วก็เป็นเสียงสะท้อนได้ด้วยนะคะสามารถสะท้อนข้อความมาได้ชอบเรื่องนี้หรือว่าแสดงความคิดเห็นอย่างไรมาได้นะในโซเชียล mayahotnews ของเราทุกแพลตฟอร์มค่ะ